พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์ เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2564 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศล ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชาสมภารเจ้า ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติกาล His Majesty King มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว is graciously devout to offer food to monk, administrator, lecturer, staff and student of มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย University ลำไทร Sub-District วังน้อย District พระนครศรีอยุธยา Province From 21st November 2021 <coughs> up to the present, humbly rejoice in the royal marriage with the grateful feeling In the incomparable grace and humbly wish His Majesty the King a great protection of the Triple Gem and uncountable foot of arm. May His Majesty the King ever prosper with the four glorious blessing, bless him and reward for the kingdom of Thailand. Long live His Majesty the King. คณะที่มาเป็นเจ้าภาพในวันนี้คือคุณแม่ผ่องศรี คุณพัฒนศรี คุณโชติสาชัยยันบูรณ์ พลเรือตรีหญิงสุชาวดีจาตุวัฒน์ และพระสิริชัยพัฒโก คณะนี้บริจาคปัจจัยเป็นจำนวนเงิน 14,300 บาทตลอดเดือนเมษายน 2567 อีกคณะหนึ่งก็คือเป็นคณะของ พุทธศาสนิกชนที่ ได้ทำบุญผ่านบัญชี กองทุนภัตตาหารพระนิสิต ซึ่งก็มีทั้งที่วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์และก็ที่ธรรมวิจัยที่วังน้อยอยุธยา ก็มีบัญชีกองทุนภัตตาหาร แล้วก็ตักบาตรเณรถวายเป็นพระ นาเณรเท่ากับ3 คนต่อ1เณร1รูป ถ้าเต็มก็เป็นล้าน นะก็มีหลายองค์อยู่ แล้วก็ตามจุดต่างๆของห้างสรรพสินค้าและตามวัดต่างๆรวมทั้งแอปพลิเคชันของมหาวิทยาลัย และก็ตามเซเว่นอีเลฟเว่น หลายท่านก็ได้ทำบุญผ่านทางนี้ในจำนวนพอสมควร ขออนุโมทนาเจ้าภาพทุกฝ่ายไว้ในที่นี้ มวลอาตมาภาพทั้งหลาย ตัวแทนของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ก็ขอพร้อมใจกัน ตั้งกัลยาณจิตอธิษฐานอ้างอิงบารมี แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซึ่ง มีดวงพระวิญญาณของรัชกาลรัชกาลที่ 5 องค์ผู้สถาปนา มหาวิทยาลัยแห่งนี้ ดวงวิญญาณของบุรพาจารย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายคฤหัสถ์ทุกรูปท่านซึ่งปัจจุบันก็136 ปีแห่งการสถาปนาแล้ว รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัย จงรวมกันและบังเกิดเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย ประทานพรให้กับคณะท่านเจ้าภาพ ทุกคณะทุกท่านทุกคนจงมีความสุขความเจริญ พ้นทุกโศกโรคภัยพ้นจากสัพพะเคราะห์เสนียดจัญไรทั้งหลายสิ้นอยู่เย็นเป็นสุขสมบูรณ์ผลสุขมั่งมีสีสุขโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติราโสยถา
อิติโย วิวัจจันตุสัพพะโร
โค เวนันจตุ
มาเต
ภวันวัน
พระ
โย สุขี
กายโก
ภวะสัพเพ
ติโย
วิวัจจัน
ตุสัพ
พะโร โก
วินาศตุมาเต
ภวันวัน โย สุขี
ก
ายโก
ภวะสัพ
พิ ติโย
วิวัจจันตุสัพ
พะโร โก
วินาศ
สตุมาเต
ภวะ
วันตราย
โย
สุขี ติ
กาย
โยโก
ภวะอภิวาทนาสี
เล สเน
จังวุ
ตาปจาย จัตตาร
โร ธรรมา
วัฏัน
ติอายุวันโน สุขัง วะ
ลังภวตุสัพพ
มังคลัง
ราคันตุสัพ
พเต
วตาสัพ
พพุท
ธานุภา
เว
นัสตาโส
ปิ
ภวันตุ
เต ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพ
มเทวตา สัพพธัมมานุ
ภาเว
นะสทา
โส ติ
ภวัน เต
ภวตุสัพ
พมังคลังรัก
ขันตุสัพพเทวตา
สัพพสังฆา
นุ
ภา
เว นะสตา
โส
ติ
ภวัน
ตุเต ปฏิสังกายโย
นิโส
ปิณฑปาตัง
ปฏิเส
วามิ เยวาน
นวาย
ยนามาตาย
นะมันนายนะ
วิภูสนายา
จาวา
เทวาอิมัน
สกาย
ยาสติติยา
ยาปนาย
ยาเวหิง
ติ
ยาพรหมจริยาโนกหายา
เอ
เตปุรานัน
จะเวทนัง
ปฏิหังกา
มินวัน
จะเวทนัง
อุปา
เทสา มิ
ยา
ตราจะเม
อเวสติอนาวัตตา
จะพาสุเว
หาโรจา
ติ